คนจะอ้วนนะเนาะ แต่งหน้า บอกให้แม่บอกให้แม่รีบอกให้แม่รี บอกให้แม่รี
ชุดจัดเองเก็บเองนะคะทีมนักร้องนะคะ
ก็มีทั้งชุดเพลงโชว์มีทุกชุดอยู่ในนี้เลยนะคะ ในหนึ่งลังนะคะ ของยัดมาให้ได้มาให้เบิร์ดนะคะ ถึงสิว่าเบิร์ดก็ต้องให้เบิร์ดค่ะ
เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ หลังเปิดวงวันแรกนะครับก็คืองานแรกนะครับ อยู่ที่ บางปูกม30พี่น้องเพิ่งฮอดกันฮอดงานนะครับ พี่น้อง เพิ่งมาฮอดตอนแรกเพิ่งมาฮอดฮอดซากโม ฮอดซาก่อนทีมงานแต่ว่าบอดกระเพาก็ไปบอดบิ๊กกระทันมาฮอดดอก แต่ว่าฮอด ออกบ้าสวยกว่ามูนะครับ คือตอนนี้นะครับกับว่ากันเฮ็ด ผลเสียบอันนั้นเฮ็ดยังก็เอิ้นตุงตุงเพิ่งแล้วทุกคนนะครับ เป็นการได้งานนะครับ ตรงนี้ก็คือมาบ่อยแล้วนะครับ ประมาณ10กว่าเทื่อแล้ว คนเยอะมากนะครับ มือแรงรอรุ่นช่วยกันพี่น้องนะครับ คือ ถ่ายคนมาตรงนะ คือวิกแตกเลยแหละ เพราะว่าซื้อรถเพราะว่าคนคนหลายแห่งแล้วก็ไปเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ การได้งานไปเบิ่งที่ล่ะไปลองไปเบิ่งในงานด้วยกันนะครับ ไปลองหางหางเครื่องกำลังแต่งหน้าแต่งตาพี่น้องก็คือทุกครั้งนั่นแหละนะครับ ก็คือมอดงานเพื่อหาเขาหาน้ำกินก็คือแต่งหน้าแต่งตา แผนกขนแผนกก็เสียบไปต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับพี่น้องตำรวจก็คือขับรถมอดปุ๊บเลยก็คือกินข้าวก็พักผ่อนแล้วนะครับ อันนี้คือบนแต่งสั่งลูกสาวมันมาไทยกระไทยให้มาเฮินสมันแล้วซะมาเอาเบิ้ง มึงดัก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  โอ้ย
นี่ นักร้องชายนะ
คนจะอ้วนนะเนาะ แต่งหน้า บอกให้แม่บอกให้แม่รีบอกให้แม่รี บอกให้แม่รี
ย่างไก่ซื้อบ่
แมน คนมันสิจ้อยนี่บ่ นอนนอนนอนอย่างเดียวไม่ลงรถแต่คนมันสิจ้อยนั่นนอนอย่างเดียวไม่ลงรถแต่คนสิจ้อยนะ นอนอย่างเดียวเลย ไม่ลงกินข้าวกินน้ำไหมเนี่ย
ข้าวน้ำบ่กินบ่
เดี๋ยวไปรับบอสก่อนในงานหน้างานโทรมาแล้วเอเดโทรมาแล้ว
โอเคค่ะ บรรยากาศหลังเวทีนะคะ ตอนนี้น้องๆเขากำลังแต่งหน้ากันอยู่นะคะ พี่แนนเป็นไงบ้าง เตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้าง นะคะ
งานแรกก็จะวุ่นวายหน่อยค่ะนะคะเป็นการออกงาน
ยังไม่ลงตัวเนาะ
ยังหาของแต่ละวันอยู่นะคะ
อันนี้คือกองล่างพิเศษจกหยังก็ต้องพอ เพียงใดก็ต้องจกมาให้มันพอ
ถูกต้องค่ะ
ชุดจัดเองเก็บเองนะคะ ทีมนักร้องนะคะ
ก็มีทั้งชุดเพลงโชว์มีทุกชุดอยู่ในนี้เลยนะคะ ในหนึ่งลังนะคะของยัดมาให้ได้มาให้เบิร์ดนะคะ ถึงสิว่าเบิร์ดก็ต้องให้เบิร์ดค่ะ
เลิศโอเคค่ะ อุ๊ย คนสวยเหรอนั่นอ่ะ นี่น้องน้ำตาล สวยมาก
เสียงนี้ไม่ยุ้ยค่ะ
<laughs> วงเล็บเหรอ่ะ
เสียงไม่ยุ้ย
สวยมาก นี่นะคะบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จองล็อกไทยล็อกมั่นพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็คือล่มแบบ จาละวัน ขออย่างเดียวอย่าตกกับพ่อนะคะ ก็ เราเล่นอยู่นี่นะคะ ก็สามารถมาให้กำลังใจได้ใครที่แบบอยู่ ออนไลน์ก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะ ว้าวพิธีกรหนุ่มสุดหล่อพี่ต้า
พิธีกรล่อง
พิธีกรลอง
ขอบคุณนะครับ
นี่นะคะ ก็คืออยู่ยังไงพี่น้องก็เข้ากับแบงล็อก แบบอยู่แล้วก็พวกกระบะพวกหัวต้องเตรียมไว้ที่แบบใกล้ตัวเองที่สุดนะคะ แล้วก็แบบ จะได้ใส่ ง่ายๆนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไว้ว่าแต่ละคนใส่ชุดอะไรนะคะ ก็เตรียมของตัวเองไว้นะคะ เหลือใครอีกอ่ะ พี่เมย์พาทัวร์หลังเวทีหน่อยค่ะ พิธีกรสาว
อ้วน อ้วน ไม่เพิ่มเป็นบอตัวนี้ ซื้อว่า อย่าง โมมี่ มาเดินลุกมา
ผู้ใดมาขี่สลังเวที
อีเคก็ว่าให้แม่
ไม่ได้ส่งให้เพียงเดียว เขาเปลี่ยนสูตรมาทั้งเปลี่ยน
สาวสวยพาทัวร์เวที
นั่งไอซื้อนั่งไอที่สอง ก็จากของคนนอกใจ ฮะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะตอนนี้เขาก็อยู่หลังเวทีวันนี้เราเล่นอยู่ ที่ 1 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะพี่น้องคะเขาจะเริ่มเที่ยง ทุ่มหนึ่งครึ่งประมาณนี้ตอนนี้จะทุ่มรวม
กำลังทุ่มหนึ่ง
กำลังจะทุ่มหนึ่งตอนนี้เด็กๆทุกคนก็กำลังแต่งหน้ากันทุกคนนะคะซีเรียลบนตลาดก็เตรียมความพร้อมกัน แต่ว่ามื้อนี้ร่มเย็นเย็นพี่น้องคะร่มเย็นแห้งแต่ว่าฝนบ่ตกดอกคืดว่า
เกิดมา
คืดว่า ลมมันแห้งคืดว่า มาดูขนเรา ขนเราก็เสร็จเรียบร้อยแบบหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างไรอย่างนั้น เฮ็ดยัง
<laughs> ไปแล้ว ไอ้หนุ่มสุดหล่อ
อุปกรณ์เราเตรียมเซ็ตทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะเหมือนวันเปิดวงจริงเลย เมื่อนี้มาเปิดวงอยู่กรุงเทพมหานครมือแรก วันนี้เปิดวงที่กรุงเทพมหานครวันแรก เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ็ดยังนั่น มาดูหนุ่มๆเขากำลังทำอะไรกัน
ว่าเป็นผู้ปีไหม นี่เป็นผู้ปีเหรอ
สวยแล้ว
เป็นปาก
เป็นอะไร
มาเป็นปากผู้ปีเหรอ
มาแบบ
เจ้าว่าไปยืนเหี่ยวอยู่ข้างนะ เฮ้ยเฮลี่ทำ ฉันของกินอะไรอ่ะ
ทำไม
ซื้อเท่าไหร่
วานิลา20 บาท
ทำไมคุยยังเลย คุยมากเลย
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
จริงครับคุย โอ้ยคุยมาก
น้ำหอมอย่างก็คุยวะ
คุยกันหุยหุยถึง
นี่ป่ะครับ
ฉี่ยังโมเมนต์ปานี่
อะไรนี่ของ
หนุ่มๆกำลังเซตอุปกรณ์นะคะ ทีมพ่อบ้านกำลังเซตอุปกรณ์
เฮ้ยหนุ่มรอหนุ่มรอ
แม่ FC บ้านน้องไม้ใช่ไหมคะแม่
บ้านน้ำตาล
โอ้บ้านน้ำตาลบ้านน้องไม้คนละบ้านน้ำตาล เฮ้
มากันสาว
สองคน
ตรงนี้ก็ได้ค่ะแม่
โดยเขาบอกถ่ายตรงเนี้ย
อุ้ยทำไมสวยจังเลยชุดใหม่เหรอลูก สวยอ่ะ
สวย
เอาก็เอาวันที่เรามากรุงเทพวันนั้นไง ใช่ไหมอ่ะ
ถ่ายตรงไหนเนี่ย
แต่อยู่งานพระรามสาม
ใช่ไหม
น้องเกดก็กำลังแอบดูผู้ชายนะคะ
ให้ใครถ่ายให้
สวยไหม
เอาให้น้ำตาลถ่าย
ปิดปาก
แม่เพลงแต่น้องเพลงกำลังแต่งหน้าโดยช่างนิวตัน ช่างประจำตัวน้องเพลงหรือเปล่าเนี่ย
ช่างสำรอง
ช่างสำรอง
นางเอกสาวประจำทีม
แล้วก็พี่วันนี้พี่ชายเขาแต่งตัวหล่อนะเขามาออกงานนอกวันนี้
ทำไมหน้าย้อนแสงขนาดนี้เนี่ย
ทำไมแต่งตัวหล่อจังเลยวันนี้
ทำมาขาประกัน วันนี้จะมีคนตาย
หล่อจังเลยวันนี้ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะทุกคน